ในปี 2557 ประชากรสูงวัยที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีจำนวนมากถึง 10 ล้านคน หรือคิดเป็นร้อยละ 15 ของประชากรทั้งหมด ซึ่งถือเป็นการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ จากผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และความแตกต่างของบริบทในประเทศไทย ทำให้ผู้สูงอายุต้องเผชิญปัญหาที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจ เช่น ปัญหาค่าครองชีพ ความมั่นคงทางการเงิน ระบบการออม ระบบประกันชีวิต เป็นต้น ด้านสังคม เช่น ปัญหาความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียม ปัญหาครอบครัวและการถูกทอดทิ้ง การถูกแยกออกจากสังคม ความแตกต่างระหว่างชุมชนเมืองกับชนบท เป็นต้น ด้านสุขภาพ เช่น ปัญหาความเสื่อมโทรมของสุขภาพ การขาดการดูแลที่เหมาะสม ความยากลำบากในการเข้าถึงระบบการรักษา ปัญหาความไม่ทั่วถึงของระบบที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เป็นต้น ด้านสภาพแวดล้อม เช่น ที่อยู่อาศัยที่ไม่เหมาะสม ขาดอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต ขาดระบบขนส่งสาธารณะที่เหมาะสม พื้นที่สาธารณะขาดการปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ เป็นต้น การแก้ปัญหาดังกล่าวไม่สามารถทำได้ด้วยหน่วยงานหรือองค์กรเดียว การมีส่วนร่วมของทุกคนในการดำเนินการ คือกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะการฟังเสียงจากกลุ่มเป้าหมายหลัก นั่นก็คือ ผู้สูงอายุ รัฐบาลจึงกำหนดให้มีการจัดสมัชชาผู้สูงอายุ เป็นการดำเนินการเพื่อให้ผู้สูงอายุและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้และเรียนรู้อย่างสมานฉันท์ เพื่อนำไปสู่การเสนอนโยบายสาธารณะเพื่อผู้สูงอายุ และความมีคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุ โดยจัดให้มีการประชุมอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อผู้สูงอายุ ที่เน้นฐานความรู้และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในสังคม โดยจัดให้มีการร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆร่วมกัน การถกแถลงปรึกษาหารือ เพื่อกำหนดทิศทางแนวนโยบาย รวมถึงการร่วมดำเนินการร่วมติดตาม ร่วมประเมินผล ร่วมปรับปรุงแก้ไข และร่วมพัฒนาอย่างต่อเนื่องเหล่านี้ จะทำให้ทุกฝ่ายในสังคมตระหนักถึงความเป็นเจ้าของนโยบายสาธารณะนั้นร่วมกัน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ จึงเป็นองค์กรหลักในการจัดเวทีสมัชชาผู้สูงอายุระดับชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุ นักวิชาการ ผู้ปฏิบัติงานจากหน่วยงานส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น องค์กรเครือข่ายผู้สูงอายุ ได้ร่วมระดมความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อประโยชน์ต่อการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ และได้นำมติหรือข้อเสนอนโยบายที่ได้จากการประชุมสมัชชาผู้สูงอายุระดับชาติ ไปผลักดันและขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยนำเสนอต่อคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ หรือ กผส. โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวผ่านกลไกคณะอนุกรรมการ ภายใต้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ และจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง การขับเคลื่อนสมัชชาผู้สูงอายุ มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการนโยบายสาธารณะในระดับท้องถิ่น และเชื่อมต่อกับนโยบายสาธารณะในระดับชาติ รวมทั้งบทบาทในการกำหนดกับการนำนโยบายไปปฏิบัติ และการประเมินผลนโยบาย ด้วยเหตุนี้สมัชชาผู้สูงอายุจึงให้ความสำคัญยิ่งต่อการเลือกสรรประเด็นที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และการสร้างกลไกในการรณรงค์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และที่ผ่านมานั้นได้มีการจัดประชุมสมัชชาผู้สูงอายุระดับชาติมาแล้ว 5 ครั้ง ปี 2551 เรื่อง การเพิ่มรายได้ การส่งเสริมการออม และระบบบำนาญผู้สูงอายุไทย ปี 2552 เรื่อง การดูแลผู้สูงอายุ ปี 2553 เรื่อง การบริหารจัดการงานผู้สูงอายุระดับท้องถิ่น ปี 2556 เรื่อง การสร้างเสริมสังคมผู้สูงอายุไทยให้มีคุณภาพ และ ปี 2558 เรื่อง สังคมสูงวัยจะสร้างพลังอย่างไรในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กว่า 9 ปีแล้วนับตั้งแต่มีการกำหนดมติสมัชชาผู้สูงอายุ เพื่อเสนอต่อรัฐบาลชุดต่างๆ ให้ดำเนินการร่วมกับภาคีทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องดำเนินการติดตามประเมินผลการดำเนินงานมติสมัชชาผู้สูงอายุระดับชาติ ตามข้อเสนอนโยบายสมัชชาผู้สูงอายุระดับชาติ ระหว่างปี 2551 ถึงปี 2556 และจัดเวทีในการรับฟังข้อเสนอนโยบายด้านผู้สูงอายุจากภาคีเครือข่าย กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงร่วมกับหน่วยวิจัยและออกแบบเพื่อคนทั้งมวล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงกำหนดให้มีการจัดกิจกรรม การประชุมเชิงปฏิบัติการ การติดตามประเมินผล และขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมติสมัชชาผู้สูงอายุระดับชาติ ทั้งนี้ เพื่อกำหนดเป็นประเด็นนโยบายสมัชชาผู้สูงอายุระดับชาติ ปี 2560 ได้อย่างเหมาะสม ตอบสนองต่อสถานการณ์ของผู้สูงอายุในสังคมอย่างแท้จริง และขับเคลื่อนให้เกิดเป็นรูปธรรม และเพื่อให้เกิดสังคมที่ผู้สูงอายุมีความมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืนต่อไป